สวัสดีครับ กับระยะเวลาที่ไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้นที่จะถึงเวลาสอบสอนชีวะ วันนี้เรามาดูโจทย์แนวระบบประสาทกันบ้างนะครับ ข้อนี้กล่าวว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ brain stem brain stem คืออะไร brain stem ก็คือก้านสมองถูกต้องไหมครับ ก้านสมองก็คือส่วนที่เชื่อมระหว่างสมองกับไขสันหลังหรือ spinal cord นั่นเองอ้าวเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเลย ก้านสมองประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะ ก้านสมองก็ประกอบไปด้วย mid brain ก็คือสมองส่วนกลางถูกต้องไหมครับ บวกกับ medulla oblongata แล้วก็บวกกับ pons ที่หลายคนมักจะจำสลับก็คือว่าจะมี cerebellum เพิ่มขึ้นมา ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ cerebellum ไม่ได้อยู่ใน brain stem โอเคไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อนี้เลย เรื่องการพัฒนาแน่นอนเพราะว่ามีคำว่า cephalon เกิดขึ้น ต้องเป็น cephalization mid brain นี้มีการพัฒนามาจากสมองส่วน mesencephalon medulla เนี่ยมีการพัฒนามาจาก myelencephalon ขอเขียนว่าแค่ myelen แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ cephalon ก็ขอย่อด้วยแล้วกันนะ ถัดออกไปก็เป็นสมองส่วน pons pons นี้มีการพัฒนามาจาก metencephalon ถูกต้องไหมครับ metencephalon เพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อนี้ได้แล้ว เขาถามว่าข้อใดไม่มีการพัฒนา ข้อใดไม่ถูกต้องก็คือ สมองส่วนที่มีการพัฒนามาจากส่วนใดที่ไม่ถูกต้องใช่ไหม ก็เห็นอยู่อันนึงก็คือ telencephalon นี้มาแปลกๆ และไม่มีในที่ท่องเลยถูกต้องไหม ก็แปลว่าข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องตอบคอควาย ส่วน mesen ก็ถูกต้องเพราะ mesen ก็คือ midbrain ใช่ไหมมี midbrain myelen ก็คือ medulla แล้ว meten ก็คือ pons ใช่ไหมนี่ก็ถูกต้องโอเคแล้วถามว่า telencephalon พัฒนามาจากพัฒนาเป็นอะไร telencephalon ก็พัฒนาเป็น cerebrum ซึ่ง cerebrum ไม่ได้อยู่ใน brain stem โอเคคนละอันกับ cerebellum ถูกต้องไหม cerebellum คือการทรงตัว ส่วน cerebrum ก็เป็น integrated thinking โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สามารถที่จะตอบได้โดยง่ายๆเลยนะ